สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ดื่มน้ำขิงดื่มจินเจน ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
ตอนนั้นอาจารย์มีแบบรวยไหมมีอู้ฟู่ไหมมีรถหลายคันมีบ้านหลายหลังอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ยเยอะเยอะ ก็ไม่เหลือเลยเลยเหลือหนี้สามล้าน
แล้วเพื่อนอาจารย์อ่ะ
เพื่อน คนหนึ่งรู้ว่าถูกยึดไปเรียบร้อยแล้ว
สอง
ผูกคอตาย อีกคนหนึ่งเป็นอัลไซเมอร์ เหลือผมอยู่คนเดียว ที่ยังรู้สึกว่ายังมีสติสัมปชัญญะดีอยู่
เสร็จเลยหมด
ถูกต้องแล้วหนี้สามล้านเป็นหนี้นอกระบบ ดอกเบี้ยละสองต่อเดือน
โอ้โห ต่อเดือนนะต่อเดือนนะฮะ
เดือน เดือนหนึ่งต้องจ่ายหกหมื่นเฉพาะดอกเบี้ย
อ่า
ทุกข์มากตอนนั้น
จะทำยังไง
กลับไปเป็นอาจารย์พิเศษ
ครับ
ตามวิทยาลัยมหาลัยต่างๆตรงไหนที่เราพอจะ สอนได้หรือรู้จัก รายได้ก็ใกล้เคียงกันกับดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย
คือหาทั้งเดือนเนี่ยได้เดือนละหกหมื่น
ฮะ หกหมื่นแปดหมื่นเออเกินมาหน่อยเพื่อ
หรือเกินมาหน่อย อ่าหกเจ็ดแปดหมื่นอ่ะ
ใช่แปดหมื่นเรามีเงินใช้เพียงเดือนละสองหมื่น
สอนเต็มที่แล้วได้แค่นี้แหละอ่ะ
ใช่ใช่
แล้ว
ก็คิดว่าอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ต้องหางาน มานั่งพิจารณาดูว่าจะหาเราจะทำงานอะไรดีที่มันมันมันสมดุล กับหนี้ที่มี
อืม
แล้วก็อนาคต ยามเกษียณ
อืม
อนาคตของลูก
ครับ
สุดท้ายคือคิดได้ว่าจะต้องทำการเกษตรอย่างที่เราชอบ ทำเกษตรอย่างที่เราชอบ
ทำไมอาจารย์คิดอย่างนั้นได้อ่ะ
เอ่อคิดได้
คนคนก็จะคิดว่าเกษตรเท่ากับจน
ใช่
แต่อาจารย์คิดว่าเกษตรเท่ากับ
มั่งคั่งเลยแหละ
มั่งคั่งเลยเหรอ
มั่งคั่งไม่ได้หมายความว่า ร่ำรวย
ครับ
ร่ำรวยคือเงินเป็นหลัก
เงินเป็นตัวตั้ง
แต่มั่งคั่งในความสุขเป็นตัวตั้ง
อ่า
ความสมบูรณ์พูนสุขผมเรียกว่ามั่งคั่ง
ครับ
ที่ผมกลับหนึ่ง เกษตรแน่นอนอย่างที่เราชอบสมัยเราเป็นเด็กเราชอบเกษตรมาก อยากไปทำเกษตร
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งคือ ที่กลับไปไม่ได้พ่อพ่อแม่ไม่อยากให้กลับ
อืม
เพลินช่วงนั้นพ่อแม่เสีย
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นผมวางแผนอยู่อยู่ประมาณสามปีที่ต้องสอนพิเศษเพื่อใช้ดอกเบี้ย เดือนละหกหมื่นสามปีในช่วงที่ผมวางแผนว่ากลับไปจะทำอะไรได้บ้าง
อ๋อทำสองอย่างด้วยกันในสามปีนั้นคือ
ครับ
สอนหนังสือหาเงินไปจ่ายดอกเบี้ย
ครับ
และวางแผนชีวิตว่าเราจะเปลี่ยนไปละเราจะไม่อยู่ในวิถีแบบเอาเงินเป็นที่ตั้งละ
ใช่ คือจะทำเกษตรแน่นอน
เกษตรแน่นอน
แต่เกษตรมันคือจน
อืม
เราก็มานั่งวางแผนว่าทำยังไงถึงจะจะไปทำเกษตรแล้วไม่จน
ไม่จนด้วยครับ
แต่จริงๆลึกๆคือแรงบันดาลใจผมคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ทรงมีชื่อเสียงมากทั่วโลก
ครับ
ตลอดชีวิตของพระองค์ท่านทรงเน้น เรื่องเกษตร และเรื่องการใช้ชีวิตที่พอเพียงมาโดยตลอดทรงสอนทรงทำทฤษฎีอะไรต่างมาให้ดูให้เห็นเป็นตัวอย่าง
ครับ ครับ
และพระองค์ท่านเองก็ทำด้วย ทรงกระทำใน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 
ในวัง
ในในวังด้วย
ครับ
ผมก็เอาภาพยนตร์บ้าง YouTube บ้างหรือว่า วี ซี ดี ที่เกี่ยวข้องกับในหลวงมาดูว่าพระองค์สอนอะไรบ้าง
ค้นหาข้อมูลเรื่องนี้ให้หมด ครับ
พระองค์ทรงสอนในสิ่งที่เราชอบทั้งสิ้น
ครับ
ก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเราถ้ากลับไปทำเราจะต้องไปทำอย่างที่พระองค์ท่านสอน
อ่า
แล้วก็วางแผนจริงๆทุกอย่างจะทำงานทุกทุกคนวางแผนหมดเลย
ครับ
แล้วทำไมเกษตรจะไม่วางแผน
อืม
ต้องวางแผน
ต้องวางแผน
นะผมจะ
อาจารย์วางแผน
ผมจะวางแผนเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวและระยะถาวร มีสี่ระยะ
ฮะ
ระยะสั้นคือ เป็นรายเดือน
ฮะ
ในชีวิตประจำวันเป็นเดือนเดือนเรา
เดือนนี้จะอยู่ด้วยด้วยยังไง
อ่าใช่ ใช่แล้วก็
ระยะกลางนี่สัก
ระยะกลางก็คือปีหนึ่ง
ครับ
ปีหนึ่งถึงสามปี พอระยะยาวมันจะต้องประมาณ เจ็ดแปด ปีระยะถาวรคือตั้งแต่สิบห้าปี เป็นต้นไปไปถึงอีกร้อยปีข้างหน้า
ฮะ
คือเหมือนว่ามีแผนที่ชีวิตด้วย
ครับ
แล้วก็ผังที่ดินที่เราจะไปทำด้วย
เมื่อกลับไปที่บ้านเกิด
<laughs>
ที่ดินของตัวเอง
ครับ
ตามแผนได้เป๊ะไหมครับสภาพมันเป็นไปอย่างที่เราคิดอะไรยังไงไหมครับ ตอนนั้นอาจารย์ไปด้วยสภาพยังไงฮะมีเงินติดตัวเท่าไหร่อะไรยังไงมีหนี้คาอยู่เท่าไหร่
เอ่อ อะไรที่เป็นเงินสะสมเงินที่อยู่ในสหกรณ์ออมทรัพย์อะไรที่ฝากฝากไว้ปิดทุกบัญชีขายทุกอย่างที่มีทั้งหมดเลย
ฮะ
คืนหนี้ให้หมด ก็ยังไม่หมดยังเป็นหนี้อีกสามแสน เงินสดตอนนั้นมีติดตัวอยู่ สองพันแปดร้อย บาท กลับบ้าน
เดี๋ยวลูกเมียว่าไงที่อาจารย์บอกไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วไม่เป็นอาจารย์ไม่สอนนู่นนี่แล้ว
ภรรยาผมก็ยังเป็นครูอยู่นะ ภรรยาผมน่ารักมากเขา
ฮะ
เขาอยู่เคียงข้างผมตลอดไม่เคยซ้ำเติมหรือทับถมผมบอกว่าจะมาปลีกวิเวกแล้วนะจะอยู่คนเดียวไม่คบใครเลยจะทำเกษตรแบบนี้บอกเขาว่าผมจะทำอะไรเขาบอกก็ดี
อ่า มีเงินสองพันแปด
สองพันแปด ผมบอกผมจะอยู่ยังผมวางแผนแล้วว่าผมจะอยู่ไงในเดือนแรกให้
ทำไง อ่าอยู่ยังไงให้มันได้สอง
ให้ให้สองพันแปดใช้ใช้ได้แรกเริ่มมาผมก็มาทำเตาเผาถ่าน ไฟฟ้าทางหลวงเขาตัดแต่งกิ่งไม้ที่มาละสายไฟ
อ่า
แล้วกองไว้ตามข้างถนนผู้ปลูกสวนลำไยสวนเงาะมังคุดก็ตัดแต่งกิ่งกันทุกปี
ตัดอยู่ตลอด
กิ่งไม้เหลือเยอะมากและปล่อยให้ผุเสียดาย บางคนคิดว่าเผาถ่านคือเหมือนเอาฟืนมากองทั้ง สุมทั้งกองใหญ่ๆเผาหมดแล้วเหลือ
เป็นขี้เถ้าสักครึ่งหนึ่งเป็นถ่านอีกครึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้
เอ่อ เหลือถ่านนิดเดียวอันนี้ไม่ใช่ของเราเป็น
อ่าไม่ใช่อันของเราเหมือนอบ
ทำเตาอบอบเพื่อจะกันน้ำส้มควันไม้ให้ควันค่อยๆออกมา
อ่า
ค่อยๆให้ไม้สันดาบคือหมายความว่า
คือเดือนแรกยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยใช่ไหมอาจารย์มานั่งทำถ่านนี่ก่อน
ยังฮะเพราะในเดือนแรกเนี่ยสัญญาการเช่าอ้อยกับมันที่ที่เราให้เขาเช่าเนี่ย
อ๋อแต่ก่อนอาจารย์ยังไม่มาทำ
ยังฮะ
ที่บ้านเลยให้เขาเช่าไป
ใช่ใช่
มันยังไม่หมดสัญญา
ใช่เหลือปีหนึ่ง
ก็ไป เหลืออีกปีหนึ่งแปลว่าปีแรกอาจารย์เข้าไปทำที่ตัวเองไม่ได้
เพราะ ฮะใช่ผมผมโชคดีว่าถนนมันผ่านหน้าบ้าน
ครับ
และผมใช้บริเวณหน้าที่นั่นแหละ
ครับ
ในการเป็นที่อยู่ที่เผาถ่านที่กันน้ำส้มควันไม้
ครับ
บางคนคิดว่า คนเผาถ่านเป็นคนตัดไม้ทำลายป่า
เออ
ผมว่าคนละเรื่องกัน
ถ่านเราไม่ได้มาจากไม้ในป่าถ่านเรามาจากไม้ในที่ดิน
ใช่ใช่ ในที่ดินที่เราปลูกหรือแม้ก็ที่เป็นเศษ
ฮะ ที่เขาไม่ใช้
ที่เขาไม่ใช้แล้ว
อ่า
ผมว่าระยะสั้นปีแรกเผาถ่านกับน้ำส้มควันไม้เพาะกล้าพันไม้ทำดินปลูกต้นไม้
น้ำส้มควันไม้ขายได้ไหมอาจารย์
ได้ครับลิตรละร้อยหนึ่งที่ผมขายอยู่ทุกวันนี้
ยังได้ราคานี้อยู่ไหม
ราคานี้อยู่แล้วก็ใช้หลากหลายมาก
ฮะ
เออ
ส่วนมากก็เป็นอุปกรณ์ในการป้องกันแมลงใช่ไหมอาจารย์
เออเกี่ยวกับการเกษตร
อ่า
เกี่ยวกับทาหน้ายางเกี่ยวกับทำยางแผ่นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมทอผ้า
อ่า อ๋อเหรอเหรออุ้ยผมนึกว่าแค่ไล่
เอ่ออุตสาหกรรม
ไปใช้ไล่แมลงอย่างเดียว
เครื่องประทินผิวโลชั่นทั้งหลายต้องผสมวูดไวก้าทั้งนั้นเอ่อถ้าพูดถึงส้มควันไม้ต้องสักอาทิตย์หนึ่งอาจจะหมด
เหรอฮะ ตกลงเดือนแรกรอดไหมอาจารย์
เออเดือนแรกผมเผาถ่านได้ สองร้อย สองร้อยกระสอบ
กระสอบละ
กระสอบละสองร้อยบาท
สองร้อยคูณสองร้อย
สี่หมื่น
สี่หมื่น
น้ำส้มควันไม้ก็ได้ประมาณห้าร้อยลิตร
ลิตรละร้อย
ลิตรละร้อยหนึ่ง
ห้าร้อยก็ห้าหมื่นอีก
ครับ
ตกลงเดือนแรกก็
ประมาณแปดเก้าหมื่นบาท เอ่อแล้วก็ไม่ใช่เผาถ่านทั้งวี่ทั้งวัน
ครับ
ถ่านเตาใหญ่ๆเนี่ยที่ครั้งหนึ่งห้าสิบกระสอบอ่ะ มันใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน
มันเผา อ๋อ
หลังจากที่เราเผาจุดไฟหน้าเตามันติดดีแล้วเรา เจ็ดวันนี้ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องยุ่งอะไรกับตรงนี้เลยเพียงแต่ลองน้ำส้มควันไม้ใส่ถังไว้ นอกนั้นจะว่างทั้งวันละเวลาว่างนั่นแหละผมเอาใบไม้ใบหญ้ามาหมักทำเป็นดินปลูกต้นไม้ทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็เมล็ดมาเพาะกล้าพันไม้
เออ
เพื่อเตรียมไว้ปลูกในปีหน้าอ่า
ปีหน้าหลังจากที่สัญญาเช่าหมด
หลังจากเพาะกล้าพันไม้มาเรื่อยๆก็ปรากฏว่าเราไปตั้งข้างๆถนนเพราะเรามีที่อยู่ข้างถนนที่
ไม่ได้จะตั้งขายอันนี้จะตั้งเพราะมันไม่มีที่ตั้ง
เอ่อตั้ง ตั้งไว้ยาวๆ
อ่า
เอ่อทำแสลมคุมไว้
ครับ
คนก็มาซื้ออยู่เรื่อยจนกระทั่งเราจะต้องเพาะมากขึ้นเพื่อให้ทันกับ กับ
กลายเป็นไอ้ต้นกล้านี่ก็คนมาซื้ออีก
ใช่มาซื้อตลอดทั้งปีนั้น ขายน่าจะได้สักประมาณสี่ห้าแสนต้นเหมือนกัน
โอ้โห ต้นเท่าไหร่นะ
ต้นละยี่สิบบาทเอง
ยี่สิบบาท ใครจะรู้ว่ามัน
ก็แค่นั้น
กลายเป็นอย่างนี้ได้
ทุกอาชีพ ไม่ว่าอาชีพเกษตรหรืออาชีพอื่นๆก็ตาม
ครับ
ทุกคนมองหาแต่สิ่งที่ตัวเองขาด และเป็นข้ออ้างเช่น ทำการเกษตรไม่ได้เพราะไม่มีที่ดิน ไม่มีทุน ไม่มีทักษะไม่มีความรู้ ตอนนั้นผมไม่มีอะไร ถ้าผมคิดว่าผมไม่มีอะไรผมก็ไม่ผมก็ไม่ทำไม่งั้นผมก็กลับ
ไม่ได้มองว่าผมไม่มีอะไรแต่มองว่าผมเหลืออะไรแล้วเอาตัวที่มีอยู่
เออใช่ เออผมเหลืออะไรแล้วเอาสิ่งที่มีเหลือที่มีนั่นแหละเอามาทำ
อ่า อย่าไปมองคนอื่นมองตัวเรานี่แหละอ่าจะทำต้องมีอันนี้ผมไม่มีผมไม่มีทำไม่ได้ไม่มีทำไม่ได้ไม่มีทำไม่ได้
ใช่ใช่ เออเออ ทำไม่ได้สุดท้ายคือไม่ได้ทำ
วันนี้อาจารย์ทำมากี่ปีแล้วครับ
เออ
ตั้งแต่วันแรกที่ไปเผาถ่าน
เจ็ดปีครับเจ็ดปีพอดี
เจ็ดปีแสดงว่าเข้าแผนระยะกลางละ
ตอนนี้ระยะกลาง
ระยะกลางเป็นยังไงครับแผนระยะกลาง
ระยะกลางก็คือ เอ่อใบไม้ทั้งหลายที่มีอยู่ในป่าของเราห้าสิบห้าไร่เนี่ย
ครับ ครับ
มันหล่นมาโดยเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณตันหนึ่ง
เออ
เฉพาะใบไม้
และทุกคนก็ทิ้งมันไปหมด
เผาอีกต่างหากบางคนนะ
เออเผาทิ้งอีกต่างหากอ่ะ
เผาทิ้งน่าเสียดาย
มันรกอ่ะ
หญ้า หญ้าทั้งหลายผมจะตัด ใบไม้กวาดรวมเป็นกอง
ครับ
ห้าสิบห้าไร่ก็เท่ากับห้าสิบห้ากอง
อ่า
เอาไปทำดินปลูกต้นไม้
อ่า
ขายได้
ขายได้ด้วยเออ
ไม่ต้องมากกับกองละห้าพันสมมุติ อันนี้หมายถึงระยะกลาง
นี่ระยะกลางแล้วแล้วอาจารย์ปลูกพืชปลูกอะไรบ้างครับ
ระยะกลาง ผมปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดเป็นไม้ยืนต้นล้วนๆป่าเลยครับห่างกันสองเมตรบ้างสามเมตรบ้างเป็นแถว
ก็คือทำเป็นป่าเลยสิ อ่ะถ้าคนนอกเดินมามองเอ๊ะคุณลุงคนนี้บ้าเปล่าเขาก็มีแต่ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดปลูกอ้อย คุณลุงปลูกต้นไม้ยืนต้นหมดเลยแล้วคุณลุงจะเอาอะไรกิน
แน่นอน ปีแรกก็เป็นอย่างนั้น เวลาปลูกเสร็จหลายคนว่าผมบ้าหมดอ่ะ ผมเชื่อมั่นว่าในหลวงพิจารณามาอย่างรอบคอบแล้ว
ครับ
ไม่มีใครอยากให้ประชากรของพระองค์เป็นคนจนผมดูไม่น่าจะมีสินค้าอะไรที่เก็บทันได้เงินเก็บไม่ทันเพิ่มเพิ่มขึ้นราคาแพงกว่าเดิม
แพงกว่าเดิม เออ
แล้ว ในโลกนี้เขาปลูกกันได้แค่หกประเทศเอง ผลผลิตโดยเฉลี่ยคือกิโลหนึ่งต่อเดือนผมคงมีต้นไม้ประมาณหมื่นต้น
หมื่นกิโลคูณด้วยสี่ร้อย
ก็ก็แค่สี่ล้าน
แค่นั้นเอง